สวัสดีค่ะ ชุดเหมือนมาอ่านข่าวยังไงชอบกลนะคะ แต่ว่าจริงๆวันนี้จะมารีวิวหนังสือค่ะ ก็เป็นหนังสือที่เคยถ่ายรูปให้ดูกันไปแล้วว่าซื้อมาเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เกิดการฮือฮากันมากว่าแบบพี่คะช่วยรีวิวหน่อย จริงๆตอนนี้ทุกคนอาจจะไปซื้อมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมารีวิวให้ฟังอยู่ดีในฐานะหนังสือภาพหนังสือปกสวยนะคะ ก็คือเล่มนี้เลย J.K. Rowling Fantastic Beasts and Where to Find Them The Original Screenplay ค่ะ ก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก็เล่มนี้นะคะ ถือว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งในจักรวาลโลก Harry Potter ค่ะ ก็ Magical World of Harry Potter ที่ J.K. Rowling เขียนขึ้นมา โดย รีวิวนะ จะรีวิวยังไงดี คือจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้มันไม่ได้เป็นเนื้อหาใหม่อะไรเลย คือถ้าสมมติว่าใครไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาดนั้น ไม่ได้แบบว่าฉันจะต้องสะสมหนังสือ harry ทุกเล่มที่ออกมาที่เขียนโดย J.K. Rowling ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะว่า ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า The Original Screenplay ดังนั้นเนื้อหาข้างในนะคะ มันก็จะเป็นอารมณ์นี้ ชุบนี่คือการ spoil นะ เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ได้ดู Fantastic Beasts and Where to Find Them ฟังได้แต่ว่าห้ามอ่านสิ่งที่กำลังจะโชว์ใส่กล้อง มันก็จะเป็นอารมณ์นี้ คือ ข้างในอะค่ะ มันเป็น บทหนังเลย คือเขียนแบบ ละเอียดทุกสิ่งอย่างที่ปรากฏขึ้นมาบนจอ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครดูหนังแล้ว แล้วก็ไม่ได้บ้า harry ขนาดนั้น ไม่ได้อยากแบบว่าเก็บทุกรายละเอียดทุกตัวอักษร ก็ไม่ต้องไปซื้อมาอ่านค่ะ คือมันจะเริ่มเป็นแบบ อารมณ์คือใครเคยแสดงละครเวทีหรือใครเคยเรียนเขียนบท มันจะเป็นอารมณ์นี้เลย ก็บอกว่าแบบฉากแรกมีใครโผล่มาบ้าง จะต้องทำยังไง acting อะไรนู่นนี่นั่น คือมันไม่ใช่หนังสืออ่านเล่น มันเป็นบทละคร อารมณ์คล้ายๆ Cursed Child แหละ ที่ตอนนั้นที่รีวิวไปเมื่อครั้งที่แล้ว แต่ว่า Cursed Child เนี่ย มันคือเราไม่มีปัญญาบินไปดูละครเวทีกันที่อังกฤษกันทุกคนไง แล้วซึ่งตั๋วมันก็เต็มถึงชาติหน้าแล้วไง แต่ว่า Fantastic Beasts เนี่ย หนังมันเข้าโรงเมืองไทยไงคะ เราสามารถไปดูในโรงได้ ซึ่งก็จะได้อรรถรสครบมากกว่า เพราะว่ามาทั้งแสงสีเสียงนู่นนี่นั่น คือสมมติว่ามีเสียงตบโต๊ะ ในหนังมันก็เป็นเสียงตบโต๊ะ ในนี้มันจะเขียนว่าตบโต๊ะ เข้าใจป่ะ มันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้น ยกเว้นว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วอยากเก็บทุกเม็ด เก็บทุกรายละเอียด แบบว่าไม่อยากพลาดอะไรเลย แม้แต่นิดเดียว ก็ให้มาอ่านเล่มนี้ อ่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการ spoil ประมาณ 30 วินาที เดี๋ยว spoil จบแล้วจะทำท่าแบบว่า โอเค อะไรอย่างนี้ แล้วก็กลับมาฟังได้ เพราะว่าจะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันต่าง มันเก็บรายละเอียดยังไงนะคะ โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าใครยังไม่ได้ดูปิดค่ะ ก็ ในเล่มนี้ อย่างเช่นฉากที่เปิด ฉากที่นิ้วเปิดไอเนี่ย เปิดหีบขึ้นมา แล้วมีผ้าพันคอวางอยู่ คือมันเป็น Easter egg ไง มันก็จะบอกว่า ในนี้ก็จะเขียนว่าเปิดหีบแล้วเห็นผ้าพันคอ Hufflepuff อะไรประมาณนี้ มันก็คือจะสามารถทำให้เก็บได้ครบทุกรายละเอียด แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้อง ไปหาซื้อมา กลับมาค่ะทุกคน อ่ะโอเค หมดการ spoil แล้ว เราแค่ spoil มุกเล็กๆไปมุกหนึ่งในหนังเพื่อที่จะบอกว่า ในเนี้ยมันทำไมคนที่ดูหนังแล้วถึงไม่จำเป็นต้องซื้อ ยกเว้นว่าจะเป็นคนที่บ้า harry จริงๆ แล้วก็อยากเก็บสะสม ก็ข้อดีของหนังสือเล่มนี้คือ 1 ก็ครบครันอย่างที่บอก เพราะว่ามันเขียนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับหนังละเอียดยิบ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขียนในนี้ปรากฏในหนังนะ อยู่ที่ว่าเราสามารถสัมผัสมันได้ครบใน เวลาที่เราไปดูหนังหรือเปล่า ข้อดีข้อถัดไปคือปกมันสวยค่ะ คือปกสวยมาก รูปไลท์ อะไรอย่างนี้ คือจริงๆเล่มที่น่าเก็บกว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ยังไม่ได้ซื้อจะเป็นเหมือน box set box ไม่ใช่ box set box set ซึ่ง JK ไม่ได้เขียนจะเป็นเล่มใหญ่ๆ อันนั้นจะเป็นแบบว่าเหมือนเบื้องหลังเกี่ยวกับ Fantastic Beasts ทั้งหมดก็จะมีแบบว่า art book อะไรก็ว่ากันไป มันก็จะได้รายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ก็ นี่ก็น่าจะเป็นรีวิวสั้นๆของหนังสือเล่มนี้ Fantastic Beasts The Original Screenplay ซึ่งหลายๆคนขอมาตั้งแต่วันที่ซื้อแรกๆว่าช่วยรีวิวหน่อย ก็ตามนี้เลยค่ะ แล้วใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมลองคอมเมนต์ด้านล่าง แต่ว่าต้องขอนิดนึงว่าถ้าเกิดใครคอมเมนต์ว่าแบบพี่คะพี่ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไง จะต้องขอบอกว่าอาจจะตอบไม่ได้แล้วก็อาจจะไม่ตอบด้วยค่ะ เพราะว่า 1 คือมันขายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป และวิดีโอนี้จะถูกเปิดไปอีกกี่ปีก็ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเมื่อณเวลาที่น้องมาถามเนี่ย มันอาจจะเป็น ตอนที่มันไม่มีขายแล้ว หรือว่ามันอาจจะขึ้นราคาหรือลดราคาไปแล้วนะคะ ดังนั้น ก็ลองช่วยๆกันตอบละกัน เพราะว่าอาจจะตามไปตอบถึงตอนนั้นไม่ไหว คือต้องบอกว่าซื้อแล้วจบแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปตามเช็คราคาอะไรอีกค่ะ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้มาดูแบบว่า กลัวใครจะหลงไปซื้อมาแบบว่านึกว่ามีเนื้อเรื่องเรื่องราวอะไรพิเศษมากมาย ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ ส่วนใครกลัวจะพลาดวิดีโอใหม่ๆ ซึ่งจริงๆแล้ว channel เราไม่ใช่ channel เกี่ยวกับ harry potter อย่างเดียวนะ เราเป็น channel เล่านิทานวรรณคดีไทยนิทานนานาชาติและอื่นๆอีกมากมาย ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามกันเลยค่ะ แล้วก็ใครมีอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะ ก็จะพยายามมาตอบนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ